คุณรู้หรือไม่ว่าใครคือยูทูบเบอร์คลิป 24 ชั่วโมงที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย stufox Top 10 เสนอ 10 อันดับยูทูบเบอร์คลิป 24 ชั่วโมงที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทย 10 อันดับยูทูบเบอร์คลิป 24 ชั่วโมงที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทยข้อมูลวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งข้อมูลนี้นะครับย่อมมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการจัดอันดับในครั้งนี้จัดโดยนับจากยูทูบเบอร์ที่มีคลิป 24 ชั่วโมงมากกว่า 10 คลิปและจัดเรียงตามจำนวนผู้ติดตามนะครับถ้าผิดพลาดขออภัยถ้าไม่ถูกใจขอโทษด้วยนะจ๊ะก่อนจะไปชมรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง stufox ด้วยนะถ้าพร้อมแล้ว Let's go อันดับที่ 10 ช่อง 108 ไลค์จำนวนผู้ติดตาม 5,930,000 คน
วันนี้ เป็นคลิปติดตามพี่เฟิร์น 24 ชั่วโมงไปดูว่าพี่เฟิร์นทำอะไรกันนะครับ
ประเดิมด้วยช่อง 108 ไลค์ที่นำขบวนโดยพี่เฟิร์นที่มามอบความสนุกผ่านคลิปต่างๆทั้งหนังสั้นการทำอาหารสนุกๆกิจกรรม DIY เจ๋งๆการทดลองวิทยาศาสตร์รวมทั้งคอนเทนต์คลิป 24 ชั่วโมงในลักษณะละครสั้นที่โดนใจวัยเรียนวัยโจทั้งหลาย ปัจจุบันช่อง 108 ไลค์มีอายุ 6 ปีมีผลงาน 1,577 คลิปมียอดวิวรวม 1,254 ล้านครั้งและมีจำนวนผู้ติดตาม 5,930,000 คนช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 10 ใครชอบช่องนี้คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 9 ช่อง Brianna Secret Club TH จำนวนผู้ติดตาม 6,910,000 คน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง BSC Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ชีวิตในบ้าน Pop It ยักษ์ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ช่อง Brianna Secret Club TH ช่องของครอบครัวน้องเบียน่าที่นำเสนอคอนเทนต์กิจกรรมต่างๆในครอบครัว challenge น่ารักน่ารักของครอบครัวรีวิวสินค้ารีวิวอาหารรีวิวของเล่น ละครสั้น และเป็นอีกหนึ่งช่องที่ทำคลิป 24 ชั่วโมงซึ่งทำออกมาได้หลากหลายแนวหลากหลายกิจกรรมซึ่งในช่องนั้นก็ทำออกมาได้อย่างดีสนุกสนานปัจจุบันช่อง Brianna Secret Club TH มีอายุ 4 ปีมีผลงาน 1,863 คลิปมียอดวิวรวม 3,393 ล้านครั้งและมีจำนวนผู้ติดตาม 6,910,000 คนช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 9 ใครชอบช่องนี้คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะอันดับที่ 8 ช่อง QT Oppa จำนวนผู้ติดตาม 7,330,000 คน
안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอ
ช่องคิวเทโอปป้าช่องของนายซิมหนุ่มเกาหลีแท้ที่มีหัวใจเป็นคนไทย ซึ่งทำคลิปออกมาได้อย่างสนุกสนานหลุดโลกสร้างความสุขความสนุกให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก ในช่องนั้นเป็นคลิปวาไรตี้มากมาย หนึ่งในนั้นก็มีคลิป 24 ชั่วโมง หลากหลายคลิปเช่น คลิปตัวติดกับน้องพิมพ์ 24 ชั่วโมง ห้ามโกรธ 24 ชั่วโมง อดข้าว 24 ชั่วโมง เป็นต้น ด้วยความสนุกสนานของนายซิมทำให้แต่ละคลิปนั้นมียอดวิวหลายล้านครั้งเลยนะครับ ปัจจุบันช่องคิวเทโอป้ามีอายุ 4 ปี มีผลงาน 827 คลิป มียอดวิวรวม 1,300 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 7,330,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 8 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 7 ช่อง Spider SPD จำนวนผู้ติดตาม 7,670,000 คน
ผมจะทำ challenge นะให้เพื่อนๆ กับผมเนี่ยแหละเข้าไปอยู่ในกรงปลาร้า24 ชั่วโมง
ช่อง Spider SPD ช่องของนายสไปร์ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นฉายาโนหนึ่งช่องแห่งการให้ ซึ่งแต่ละคอนเทนต์ที่นายไปร์ได้ถ่ายทอดออกมานั้นก็สร้างความสนุกสนาน และถ่ายทอดออกมาได้อย่างดี เรียกได้ว่าสุดทุกทาง คอนเทนต์ 24 ชั่วโมง ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่นายไปและทีมงานทำออกมาได้อย่างสุดยอด แต่ละคลิปนั้นมียอดวิวหลักล้านวิวกันทุกคลิปเลยนะครับ สุดจัดโนหนึ่ง ปัจจุบันช่อง Spider SPD มีอายุ 4 ปี มีผลงาน 1,979 คลิป มียอดวิวรวม 706 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 7,670,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 7 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 6 ช่องเฮฮาทีวีจำนวนผู้ติดตาม 8,200,000 คน
อยากลงไปปะสิน
อยากลงไม่ได้
อยากลงไปเล่นทะเล
เล่นน้ำไง
ช่องเฮฮาทีวีช่องของเดอะแก๊งสุดป่วนที่พวกเรานั้นติดตามกันมาตั้งแต่เด็กๆด้วยคอนเทนต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับการเต้น cover เพลง การทดลองสนุกๆ การทำกิจกรรมวาไรตี้สนุกๆ ของบรรดาเดอะแก๊งละครสั้นและคอนเทนต์ 24 ชั่วโมง ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แก๊งเฮฮาทีวีนั้นได้สร้างสรรค์ขึ้น ทั้งเป็นแนว challenge แนวเอาชีวิตรอด ทั้งสนุกทั้งฮาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยนะครับปัจจุบันช่องเฮฮาทีวีมีอายุ 8 ปี มีผลงาน 865 คลิป มียอดวิวรวม 3,080 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 8,200,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 6 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมอันดับต่อไปคุณเห็นนี่ไหมครับ ช่อง stufox นั้นมีคนดูคลิปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้กดติดตามเลย รบกวนกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 5 ช่อง UDI X2 จำนวนผู้ติดตาม 8,790,000 คน
ทุกคนครับผมจะตายแล้วนะครับช่วยด้วย ตายไปเลย ช่วยผมด้วย
ช่อง UDI X2 ช่องของนายนนท์นัก cast เกมจอมโวขี้โม้ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี นายนนท์เป็นนัก cast เกมที่มีลีลาการ cast เกมที่ยียวนกวนบาทาเป็นอย่างมาก ทั้งขี้โม้ทั้งขี้คุย แต่ก็นั่นแหละครับ เป็นสไตล์การ cast ของเขาทำให้มีแฟนคลับนั้นชื่นชอบและหลงใหลสไตล์ของเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งนอกจากการ cast เกมแล้วนะครับ ช่อง UDI X2 ก็ยังทำคลิปไลฟ์สไตล์อย่างคลิป 24 ชั่วโมง คลิปเล่นเกม 24 ชั่วโมง คลิป challenge 24 ชั่วโมง ซึ่งนายนนท์ก็ทำออกมาได้อย่างสุดจัดจนแต่ละคลิปนั้นมียอดวิวหลักล้านวิวกันเลยนะครับ ปัจจุบันช่อง UDI X2 มีอายุ 3 ปี มีผลงาน 845 คลิป มียอดวิวรวม 1,325 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 8,790,000 คน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 5 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 4 ช่อง My Mate Nate จำนวนผู้ติดตาม 11,100,000 คน
วันนี้เราจะอยู่ที่ทุ่งนา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ช่อง My Mate Nate ช่องของนายเนตฝรั่งหัวใจไทยที่ทุกคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดี คลิปในช่องของ My Mate Nate นั้นก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลายคอนเทนต์ทั้งทดลองทั้งคลิป challenge การท่องเที่ยว คลิปเล่นซ่อนแอบในสถานที่แปลกๆ และที่สำคัญคลิป 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นช่องที่ทำคลิป 24 ชั่วโมงนั้นเยอะมากเลยนะครับกว่า 70 คลิป ซึ่งแต่ละคลิปนั้นก็เรียกได้ว่าสุดจัดทุกคลิปทั้ง production และคอนเทนต์จึงทำให้มียอดวิวมากมายถึงหลักล้านวิวในทุกๆคลิป บางคลิปก็เป็น 10 ล้านวิวเลยนะครับ เรียกได้ว่าสุดจัดสุดทุกทางจริงๆเลยนะครับสำหรับช่อง My Mate Nate ปัจจุบันช่อง My Mate Nate มีอายุ 6 ปี มีผลงาน 1,042 คลิป มียอดวิวรวม 2,488 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 11 ล้าน1แสนคน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 4 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 3 ช่อง B The Ska จำนวนผู้ติดตาม 13 ล้าน3แสนคน
นี่เฮ้ยว้าวเตรียมไว้ให้แล้วอุปกรณ์การสูงพี่ แต่พี่ต้องใช้เวลา 24 ชั่วโมง พี่จะสูงภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าใครไม่เชื่อนะ มันสูงขึ้นจริงๆ หมาพันธุ์คอกี้ที่เขาว่าเตี้ยๆใช่ไหม เดี๋ยวเอามากระโดดด้วยกัน ไปแผน ไปแผน
ช่องบี้เดอะสกาช่องของพี่ใหญ่แห่งวงการยูทูบเบอร์ไทย พี่บี้เดอะสกานั้นทำคลิปหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ ทั้งละครสั้น challenge ไลฟ์สไตล์คลิปสนุกสนานอื่นๆอีกมากมาย คลิป 24 ชั่วโมงก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่พี่บี้นั้นหยิบยกเอามาทำนะครับ ทั้ง 24 ชั่วโมงในสไตล์เอาตัวรอด 24 ชั่วโมงแนวแข่งขัน ซึ่งก็ทำออกมาได้อย่างดีทั้ง production และคอนเทนต์เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆครับสำหรับช่องบี้เดอะสกาปัจจุบันช่องบี้เดอะสกามีอายุ 13 ปี มีผลงาน 1,228 คลิป มียอดวิวรวม 4,146 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 13 ล้าน3แสนคน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 ใครชอบช่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 2 ช่อง C Bing C จำนวนผู้ติดตาม 15 ล้านคน
<laughs> พวกแกไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมพวกแกมาอยู่ที่นี่ ถ้าพวกแกอยากรอดออกไปจากที่นี่ พวกแกจะต้องไปหารหัสใต้ฝาที่ฉันแฝงเอาไว้อยู่ 5 ขวด รหัส 5 ตัวนี้
ช่อง C Big C ช่องของสตรีมเมอร์นัก cast เกมสาวเจ้าหญิงแห่งวงการ cast เกมที่ทุกคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างคุณแป้ง ซึ่งคอนเทนต์ในช่องนั้นก็เป็นการ cast เกมนะครับ พี่แป้งนั้น cast เกมหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับ และนอกจากคลิปการ cast เกมแล้วพี่แป้งก็ยังทำคลิปไลฟ์สไตล์รวมทั้งคลิป 24 ชั่วโมงทั้งในรูปแบบของการเล่นเกม challenge 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่าพี่แป้งนั้นจัดหนักจัดเต็มในทุกคลิปเพื่อเอาใจแฟนคลับอย่างเต็มที่เลยนะครับ ปัจจุบันช่อง C Bing C มีอายุ 7 ปี มีผลงาน 2,482 คลิป มียอดวิวรวม 7,368 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 15 ล้านคน ช่อง stufox จึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 ใครชอบช่องนี้คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะ และอันดับที่ 1 ได้แก่ ช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์จำนวนผู้ติดตาม 15 ล้าน4แสนคน
และวันนี้เราจะมาทำ challenge เล่นเกม Fall Guys ในบ่อสลามยักษ์ 24 ชั่วโมง และถ้าวันนี้พวกเราได้หนึ่งมงกุฎเราก็จะได้ออกจากบ่อสลามนรกนี้
อยากเล่นแล้ว
ไป เราไปลุยกันเลยค่ะ
ไป
ช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ ช่องของเจ้าแม่แห่งวงการยูทูบเบอร์ประเทศไทย ผู้ที่ครองตำแหน่งยูทูบเบอร์ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทย ที่ทุกคนนั้นต่างชื่นชอบด้วยสไตล์การทำคลิปที่สนุกสนานโก๊ะโก้ทำให้ถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก คอนเทนต์ในช่องก็เป็นแนววาไรตี้บันเทิง challenge ต่างๆ คลิป 24 ชั่วโมงก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่คุณเก๋ไก๋นั้นได้นำมาทำและทำออกมาได้อย่างดีสนุกสนานจนถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ปัจจุบันช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์นั้นมีอายุ 5 ปี มีผลงาน 382 คลิป มียอดวิวรวม 4,004 ล้านครั้ง และมีจำนวนผู้ติดตาม 15 ล้าน4แสนคน จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะอยู่ในอันดับที่ 1 ในการจัดอันดับในครั้งนี้ แล้วคุณล่ะครับ มีช่องใดที่อยู่ที่ 1 ในใจคุณ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะจ๊ะ ถ้าหากว่าคุณชอบการจัดอันดับแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe Like and Share กดกระดิ่ง See First ให้ช่อง stufox ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการจัดอันดับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมดีใจมากๆ ที่พวกคุณดูมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีวสัน